สวัสดีครับ อันนี้พี่อำพันธ์อินเงินนะครับ เป็นชาวนาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ได้ทดลองทำแปลงนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะครับ ข้อดีมีอะไรบ้างครับพี่อำพันธ์ครับ
เพราะไม่ดินไม่โลม เดินง่าย
และเรื่องของการเก็บหญ้าเก็บข้าวปนนะครับ
มันก็ง่ายครับ เพราะมันไม่เปิดไม่เปื้อนถอนก็ง่าย
อย่างนี้ก็แปลว่าเดินลงนานี่ขาไม่เปื้อนโคลน
ไม่เปื้อนครับ
ไหนขอดูหลักฐานนะครับ อันนี้คือรากหญ้ารากข้าวที่ถอนนะครับ ถอนง่าย
ครับ
นะครับ แล้วก็ลองไปดูเท้าพี่อำพันธ์นะครับ อันนี้เดินลงนาขาไม่เปื้อนโคลนนะครับ อันนี้อีกกี่วันหว่านปุ๋ยครับ
2 วัน
อีก2 วัน วิธีการหว่านปุ๋ยของพี่อำพันธ์จะหว่านยังไงครับ
ก็ หว่านแห้งอย่างเงี้ย จะ
หว่านแห้งๆเลย
ครับ แล้วก็สูบน้ำเติม
แล้วก็สูบน้ำเติม อันนี้ก็จะทำให้หว่านปุ๋ยง่ายด้วย
ครับ
นะครับ แล้วข้าวก็ตอบสนองกับปุ๋ยไว เพราะว่ามีรากมากเนาะ
ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณพี่อำพันธ์มากครับ
ครับ